โอเคได้แล้ว ดึงตัวล้อเก่าเราออกมาแล้ว แล้วก็ทิ้งไป แล้วก็ขึ้นไปเอาตัวล้อใหม่ลงมา เพราะว่าล้อเก่าของเราดูเหมือนจะเสียหายไปแล้ว มีรอยพัง ดีมาก เราได้ตัวล้อใหม่มาแล้ว อ่า เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็ลงไป ดีมาก แล้วก็เราก็ไปเก็บตัวพลังงานข้างหน้า โอเค เดี๋ยวเราเก็บมาก่อนดีกว่า เราต้องคอยระวังตัวพลังงานของเราไว้ให้ดีมาก ดีดีให้ดีเลย ถ้าไม่พอนี่ถือว่า ถือว่า พอเราไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเราจะมีพลังงานให้เราเก็บ ว่ามันจะมีพลังงานให้เราเก็บไหม สำคัญมาก ถ้ามันอย่างนั้นเราต้องไปให้ไกลที่สุด เราต้องพาตัวเครื่องจักรของเราไปให้ไกลที่สุด เพราะว่าเราแทบไม่รู้เลยว่าข้างหน้าจะมีพลังงานให้เราเก็บไหม